สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กและผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้เจมาอยู่ที่ร้านเดิมนะจ๊ะ ร้านชาบูโอลี่บุฟเฟ่นี่ อร่อยมาก นี่ปลาหมึก ดูด้วยทุกคน นุ่ม <laughs> ต่อไปเป็น กุ้งนะคะ ดูนะคะ ร้อนๆ อืมบอกเอื้อ มันอร่อยมากเลยค่ะ นี่ชิ้นนี้ที่เด็ดเลยค่ะ <laughs> อร่อยมาก นี่หม้อเป็นแบบนี้นะ นี่ดูด้วย อร่อยมากินเกือบทุกวันเลยค่ะ หัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท น้ำฟรีไม่อั้นค่ะ กินให้จุกรูกันไปเลย นี่ร้านเป็นแบบนี้นะคะ นี่เออ ข้างในโต๊ะกว้างขวางมากเลยนะคะ ร้านอยู่ตรงโค้งโพนี่เอง โค้งโพสายลวดใครก็รู้จักนี่พามากินนะคะ นี่ด้วย เอ๊แฟนคลับค่ะ อย่าลืมมานะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอาปู่ย่าตายายมาทานได้นะคะหัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีไม่อั้นเลยค่ะ เป็นอาหาร ชาบูเป็น แบบว่าย่างเนยก็มีนะนี่หม้อเนย อร่อยมากค่ะ โอเคเจ๊ไปกินก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปใหม่นะคะอย่าลืมฝากร้านชาบูบุฟเฟ่ตรงโค้งโพด้วยค่ะร้อยนะเออหัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะ มาเลยค่ะบุฟเฟ่กินให้จุกกันไปเลยค่ะ จุกรูนะคะ ไปแล้วบาย <laughs>